สวัสดีครับ BigChorn รถบ้านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันยามค่ำคืนนะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับมิสเตอร์
Jonathan.
โจนาธานนะครับผมก็ตอนนี้มิสเตอร์โจนาธานนะครับมากับน้องนะครับก็คือเอ่อ girlfriend นะครับมาที่นครปฐมนะครับผมสุราษฎร์ธานีนะฮะ
Ah, okay.
ตอนนี้เนี่ยก็ปิดการขายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามนะครับมิสเตอร์โจนาธานกันนะครับว่าหลังจากเห็นรถแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับผมเอ่อมิสเตอร์โจนาธาน do you like the car?
Uh, I like it a lot. Beautiful, very beautiful.
โอเค good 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 good
Yes, I like it a lot.
โอเค แล้วก็เอ่อ is the price fair?
I think uh, for a car this beautiful is a very fair price,
อืม
and uh, I'm very lucky to find a car
เออ
in good condition like this for that price.
แหมดูก็รู้แล้วเป็นคำชมนะฮะ <laughs> ผมฟังไม่รู้เรื่องหรอกเอาละครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมนะครับ แล้วก็มิสเตอร์โจทานนะครับ ก็คงต้องขอลาไปเลยนะครับ ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง BigChorn รถบ้านเอาไว้นะครับ เพื่อคุณจะไม่ได้พลาดคลิปมาใหม่นะฮะ แล้วก็รถราคาไม่แพงครับ เหมือนมิสเตอร์โจทานนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ผมและมิสเตอร์โจทานลาไปเลยนะครับผม สวัสดีครับ
Okay, สวัสดีครับ
บ๊ายบาย